ถ้าหากว่ารถคุณมีอาการแบบนี้ โอเค ปล่อยแก๊สไปนะครับ ไฟ เข้า ก่อนก่อนทำก็อย่าลืมถ่ายรูปไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ถ่ายรูปไว้นี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลืมนะครับ ความชำนาญเราน้อย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ดี ไอ วาย สไตล์ Lukhuak Dondang นะครับ วันนี้เราจะมาทำ รถยนต์ครับ <laughs> วันนี้เราจะมาเปลี่ยน อ่าไม่ใช่เปลี่ยนนะครับทำความสะอาด หม้อต้มแก๊ส หม้อต้มแก๊สนะครับหม้อต้มแก๊สของ Energy Reform นะครับผม ขับไปแล้วมันมีอาการ ไฟสีแดงเตือนตีดแล้วมันก็ดับ แก๊สมันไม่จ่ายนะครับ ผมก็เลย จะมาถอดไอ้เจ้าตัว ไอ้เนี่ยมาทำความสะอาดครับ ตรงเนี้ยครับ เป็น ปั๊ม อ่าเขาเรียกไม่รู้เรียกอะไรนะครับปั๊มติ๊กหรืออ่ารีเลย์สวิตช์วาล์วอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ผมผมลืมละผมผมเรียกชื่อมันไม่ถูกซึ่งซึ่งมันมีไอตัว โซลีนอยด์นะครับตัว magnetic เนี่ย อ่า ไปไปทำให้มันทำงานเปิดวาล์วนะครับ อ่าเวลามันจะใช้แก๊สมันก็เปิดวาล์วตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรแต่แต่แต่ก็ เดี๋ยวถ้าใครรู้เม้นบอกได้นะครับว่าว่ามันเรียกว่าอะไร ซึ่งเนี้ยผมแกะมาทำความสะอาดแล้วครับ ก่อนหน้าก่อนหน้านั้นมันดำมาก มันดำมากนะครับแกะออกมานี่แบบ มันไม่สามารถเลื่อนได้นะครับ มันไม่สามารถ เลื่อนได้นะครับ ตอนตอนถอดออกมามันก็จะมี มีโอลิงนะครับ มีมีไส้ข้างในนะครับแล้วก็มีสปริงนะครับระวังมันหายนะครับเนี่ย แกะออกมาก่อนนะครับพวกยางโอลิงเนี่ยอย่าให้โดนน้ำมันนะครับ แกะออกมาต่างหากนะครับ อ่าแล้วก็ทำความสะอาดนะครับผมใช้กระดาษทรายใช้แปรงใช้น้ำมันนะ ใช้อันนี้นะ ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำความสะอาดยังไง ครับ ตอนแรกมันอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ถอดออกนะครับ ถอดออกมานะครับ จะมี โบ๊ะตรงนี้ครับ ตัวโบ๊ะกับนัดนัดนะครับ ก็คือถอดออกมาครับ พอถอดออกมาปุ๊บ ก็ขันตัวนี้ใช้เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ขันออก เบอร์สิบเจ็ดขันออกยากมาก นะ อ่าแล้วก็ถอดโอริงนะครับ ถอดโอริง โอริงนี้อย่าให้ขาดนะครับ ค่อยๆถอด ค่อยๆถอด พยายามอย่าให้โดนน้ำมันนะครับ เดี๋ยวมันกัด น้ำมันที่ล้างพวกนี้ครับ นี่มันโดนแล้วก็เช็ด อย่าลืมนะครับ เช็ด เช็ดให้แห้ง นะครับ อ่า แล้วก็มันจะมีสปริงนะครับ อันนี้ผมผมทำความสะอาดไปแล้วครับรอบนึงนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ มันสามารถ เลื่อนเข้าออกได้ อันนี้คือผมผมล้างไปแล้วครับ ล้างก็ใช้ อะไรพวกนี้ครับ น้ำมันหรือน้ำมันเบนซินหรืออะไร ฉีดพ่นทำความสะอาดได้ครับ แล้วก็ขัด ใช้แปรงขัดนะครับ ใช้แปรงขัดออก มันขัดไม่ออกก็ กระดาษทรายกระดาษทรายแบบละเอียดนะครับ กระดาษทรายแบบละเอียดสุดๆเลย นะครับ ครับขั้นตอนนี้เราก็จะมาวิธีการประกอบ หม้อต้มนะครับ หม้อต้มจะอยู่ลักษณะนี้นะครับใส่เข้าไปในนี้ครับ ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็จะมี มีท่อนะครับ อันนี้ตัวท่อ ท่อแก๊สนะครับ ท่อแก๊ส ท่อแก๊สนี้ก็คือใส่ ใส่รูนี้นะครับ อันนี้คือใส่รูวนนี้นะครับ แล้วก็ น้ำเข้าน้ำออกนะครับ อันนี้ท่อน้ำนะครับท่อน้ำมีสองท่อนะครับผมผูกไว้นะครับ อันนี้ เข้าตัวนี้นะครับ ตัวไกลเข้าไกล ตัวใกล้ เข้าตัวใกล้นะครับมันมีอยู่สองท่อนะครับก่อนทำก็ถ่ายรูปไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นสายไฟนะครับ แล้วก็ ท่อนี้ ท่อนี้ใส่ข้างบน ท่อนี้ใส่ข้างบนอันนี้ท่อแก๊สไป ตัวกรอง ก่อนเข้าหัวฉีดนะครับท่อนี้ใส่ตัวบนนะครับ ส่วน อ่าก็จะมีสาย สายนี้นะครับ น่าจะเป็นสายตัวเซ็นเซอร์นะครับ สายเซ็นเซอร์ใส่เข้าตัวนี้นะครับ นะครับตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ทำกันเลย ก็มีแหวนอยู่สองตัวนะครับ แหวน นี้ลองข้างในหนึ่งตัว แล้วก็ ใส่ เข้าไป ใส่เข้าไปยังไม่ต้องขันแน่นนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีขยับ ให้มันห้อยตัวได้ ครับ เราเอาเบอร์ สิบสี่กับสิบสามมา ครับก่อนก่อนจะใส่ก็ อาจจะเป็นทาไขก่อนนะครับ ทาไขเพื่อที่จะให้สามารถเกลียวมันไม่ฝืดนะครับ แต่อันนี้ผม ก็ทาไป นิดหน่อยนะครับ ทาไปแค่แค่แค่เกลียวนะครับแค่เกลียว นี่ผมก็จะใส่เข้าไป ใส่ใส่ตัวยากก่อนนะครับ ใส่ตัวที่จะไม่ขวางเพื่อนกัน อ่า อันนี้อย่าเพิ่ง อันนี้ตัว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 ยึดนี้อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ เพราะว่า ท่อแก๊สมันต้องการ แล้วก็ห้อยตัว ระวังแก๊สรั่วครับถ้ารั่วก็รั่วตรงนี้ครับ
ตรงนี้เกิดปัญหาระหว่างการติดตั้งมีการรั่วตรงท่อทองเหลือง แก้ปัญหาด้วยวิธีการใช้กาวร้อนและก็สำลี การใส่ก็ใส่กาวลงไปทีละนิด แล้วก็พันสำลี ไปทีละชิ้นนะครับ ตัดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็พันรอบ ก่อนพันก็ ใช้ เทปนะครับ เทปพันท่อประปานะครับ พันตรงเกลียวข้างในก่อนนะครับ พันเกลียวก่อนแล้วก็ ใส่เข้าไป อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ผมได้ทดลองแล้วว่ามันสามารถใช้งานได้ แล้วก็ แก๊สไม่รั่วออกมานะครับ
โอเค
นะครับตัวยึดตัวยึดนี่นะครับเอาไปขันทีหลังนะครับ ให้มันห้อยตัวได้ครับ ขยับได้ นะครับเดี๋ยวไปขันแน่นทีหลังนะครับ ครับขันตัวนี้นะครับ ขันแน่นทีหลังนะครับ ครับแล้วเราก็จะประกอบ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะล้างก่อนนะครับ Contact Cleaner อยู่ไหน ครับหลังจาก ต่อเรียบร้อยนะครับ ต่อเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ จะทำการเทสด้วย ใช้น้ำสบู่นะครับ น้ำสบู่น้ำน้ำยาล้างจานนะครับ ชุบน้ำแล้วก็ เปิดวาล์วแก๊สมานะครับ แล้วก็ มาเช็ดดูนะครับ ว่ามันลีกตรงไหนนะครับ ครับ ก็เอาเอาน้ำนะครับ น้ำน้ำสบู่น้ำแฟบนะครับ เช็ด ตามวาล์วครับ ถ้าถ้ามัน รั่วหรือว่าลีกตรงไหนมันก็จะมีฟองขึ้นมานะครับ เป็นน้ำสบู่นะครับ น้ำ แล้วก็เทสนะครับ น้ำยา ถ้ามั่นใจแล้วก็ ว่าไม่มีก็ เดี๋ยวเราไปเทสกันเลยครับ เช็คดูอีกรอบครับ ต่อสายไฟแล้วเรียบร้อย โซลินอยด์ ท่อแก๊สท่อน้ำ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน ทดสอบทดสอบ เราจะลอง ดูนะครับว่าจะได้เรื่องไหมครับ เราทดสอบนะครับ ไปเป็นแก๊สแล้วครับ รอจนกว่ามันจะทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งดู ถ้าเกิดมันไม่ผ่านก็ขึ้นแดงนะครับดังติดนะครับ
ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ นี่ใช้น้ำมันอยู่นะครับตอนนี้ จนกว่ามันจะปรับไปเป็นแก๊สนะครับ เป็นออโต้นะครับ ออโต้แก๊ส นะครับ ลอง test ติ๊กนะครับ แต่ยังไม่ปรับเป็นแก๊สนะครับ โอเคครับ ปรับมาเป็นแก๊สแล้วครับ เยี่ยมครับ ผ่านครับ แสดงว่าโอเคครับ ใช้งานได้ครับ โอ้ ยอดเยี่ยมไปเลย แน่นอนจริงๆครับ ไงบ้างครับ เรียบร้อยครับสำหรับ การ ล้าง หม้อต้มแก๊สนะครับ ล้างด้านนอกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดในตัว โซลินอยด์ครับ ตัวแมกเนติกที่มันสามารถดูดเป็นวาล์วเปิดปิดแก๊สนะครับ ก็รถก็สามารถใช้งานได้นะครับ ใช้แก๊สได้ปกตินะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สบายครับ ทำเองได้ครับ ง่ายๆครับ ดี ไอ วาย สไตล์ Lukhuak Dondang อย่าลืม กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวชม คลิปหน้า เดี๋ยวจะมาทำการจูนแก๊สให้ดูนะครับ อันนี้เครื่องยังไม่นิ่งเท่าไหร่ รอบยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจูนแก๊สว่าเราจะ ซื้อสายมาแล้วเราจะจูนยังไงต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวเรา ชมต่อไปคลิปหน้านะครับ ตอนนี้รถวิ่งได้แล้ว โอเคครับ ขอบคุณครับ